คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปียังทำงานอยู่จะหยุดส่งได้ไหม จะหยุดส่งประกันสังคมได้ไหมนะครับ แล้วจะได้รับบำนาญหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูคำถามจริงกันครับ ผมมีพี่คนหนึ่งนะครับ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีทำงานอยู่ยังไม่ได้สิ้นสุดการเป็นพนักงานนะครับ ได้ทำงานและเป็นผู้ประกันตนม สามสิบสาม มาตั้งแต่ตุลาคม สองห้าสี่หก นะครับ อยากถามว่าทำไมทางหน่วยงานถึงหักส่งประกันสังคมอยู่ครับนะครับ สอง หยุดส่งได้ไหม ถ้าหยุดส่งแล้วยื่นขอรับเงินชราภาพได้หรือเปล่านะครับ ได้ไหม คำถามแรกก่อนนะครับ ถามว่าทำไมหน่วยงานยังส่งอยู่คือประกันสังคมเนี่ยนะครับ มีตัวกฎหมายอยู่นะว่านายจ้างจะต้องส่งนะครับเงินประกันสังคมนะครับให้กับพนักงานทุกคนนะ ซึ่งมีพนักงานตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปก็ต้องส่งเงินประกันสังคมให้นะ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องหักอยู่ เพราะคุณยังเป็นพนักงานของอ่าบริษัทนั้นอยู่นะครับ ถามว่าหยุดส่งได้ไหม หยุดส่งไม่ได้ครับ นอกจากนะ นอกจากคุณจะทำงานแล้วเอ่อ นอกจากเขาจะจ้างงานในรูปแบบของงานงานฟรีแลนซ์หรืองานเป็นบริการน่ะนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาทางบริษัทจ้างพนักงานที่เป็นในรูปแบบของฟรีแลนซ์เนี่ย เขาจะไม่ได้ส่งประกันสังคมให้พนักงานเหล่านั้นนะครับ เขาจะออกใบหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ มาตรา ห้าสิบ ทวินะให้ ซึ่งแน่นอนล่ะ เมื่อเป็นในรูปแบบของฟรีแลนซ์มันก็ไม่ใช่พนักงานประจำสิทธิประโยชน์ของบริษัทเหล่านั้นก็จะไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์การลาการมาสายบางทีมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะเป็นในรูปแบบของฟรีแลนซ์ไม่ใช่พนักงานประจำ แล้วทำยังไงถึงจะได้รับเงินกรณีชราภาพนะครับ หนึ่งเลยคือออกจากงาน คุณสามารถยื่นขอชราภาพได้เลยนะครับ ถ้าส่งเงินครบหรือเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเพราะเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพนะครับ มีเงื่อนไขต้องครบ สาม ประการ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ไม่ว่าระยะเวลาเดือน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ สอง อายุครบหรืออายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม ความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลง นั่นก็คือต้องไม่ส่งมาตรา สามสิบสาม นะครับ หรือหลุดออกจากการทำงานนะครับ เพราะว่าถ้าคุณยังเป็นพนักงานอยู่อะนะครับ เขาในฐานะนายจ้าง เขาก็ต้องหักส่งประกันสังคมนะครับ ตามกฎหมาย เพราะเขามีกฎหมายในส่วนของเขาอยู่ที่ต้องบังคับให้ส่งประกันสังคมกับพนักงานทุกคน ถามว่าถ้ายังอยากทำงานอยู่นะครับ แล้วไม่อยากส่งประกันสังคม ก็อาจจะต้องไปพูดคุยกับนายจ้างนะครับ เพื่อให้เปลี่ยนรูปแบบการจ้างงาน แน่นอนล่ะ ถ้ารูปแบบการจ้างงานเปลี่ยนเป็นฟรีแลนซ์ อันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมเลยนะ ผมเนี่ย มีทำงานที่หลัก แล้วก็มีทำงานที่รองที่เป็นแบบในรูปแบบของฟรีแลนซ์ แต่เป็นทำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ แล้วเขาก็จ่ายเงินมาให้ทุกเดือน นะ เดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เพราะนั้นเขาอ่ะจะออกหนังสือรับรองการหักภาษี เพราะเขาจะต้องมีการหักภาษีหักเงินเดือน หักเงินที่จะจ่ายให้กับเรานะครับ แล้วเวลายื่นภาษีเราก็ยื่นในส่วนของค่าบริการ นะครับ ยื่นภาษีในเอาตัวนี้ไปยื่นภาษีนะครับ เพื่อขอภาษีคืนหรืออะไรก็ว่าไป นะครับ ซึ่งเขาก็จะให้มาเป็นหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะครับ ห้าสิบทวิมา แล้วก็การจ่ายเงินเขาจะไม่ใช่ เป็นรูปแบบของเงินเดือนแล้วนะ เขาก็จะไปอยู่ในส่วนของค่าบริการบ้าง ค่าเช่า ค่าขนส่ง ค่านู่นค่านี่บ้าง หรือแม้กระทั่ง ค่านายหน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ ในส่วนของเงินเดือน ก็ต้องลองลองดู เพราะถ้าเกิด มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเงินเดือนแล้วเนี่ย หรือไม่ได้อยู่ในรูปแบบของพนักงาน ประจำแล้วเนี่ยนะครับ สิทธิประโยชน์ต่างๆในบริษัทเหล่านั้น คุณก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ มันก็จะเสียสิทธิ์ไปนะครับ ถ้าสมมุติเรายังอยากจะทำงานอยู่นะครับ นะ มัน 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 ผมเข้าใจว่า เมื่อเรามีงานอยู่ณปัจจุบัน เราก็อยากทำงานให้ดีที่สุดนะครับ เราก็อยากจะไขว่คว้างาน เพราะงานมันให้รายได้ มากกว่าเรา แต่นั่นแหละ คุณอายุถึงเกิน ห้าสิบห้า ปีแล้วนะ เราก็อยากได้สิทธิประโยชน์นะครับ เงินชราภาพ ของเราเหมือนกัน แต่มันก็ต้องเลือกนะครับ ว่าเราอยากจะได้ในรูปแบบไหนนะ นะครับ อย่าง อย่างที่ผมบอก อาจจะต้องไปคุยกับนายจ้างนะครับว่า เราไม่อยากส่งมสามสามแล้วอะนะ ตอนนี้เราได้สิทธิประโยชน์กรณีบำนาญชราภาพแล้ว นายจ้างมีทางเลือกยังไงบ้างนะครับ เขาอาจเขาก็อาจจะ เปลี่ยนสัญญาคุณจากพนักงานประจำอาจจะกลายเป็นพนักงานฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย แต่ยังคงให้ประโยชน์อื่นๆก็เป็นได้นะครับ ลองคุยไปคุยกับนายจ้างได้นะครับ ไปลองคุยดูเอาเหตุผลของเราเนี่ยไปคุย แต่ถ้า ถ้าบอกว่า ไม่ให้นายจ้างส่งเลยเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก นายจ้างเขาก็ต้องหักอยู่ตาม เพราะว่าเวลาเขายื่นเนี่ย เขาต้องยื่นว่าใครเป็นเขาเขามีพนักงานกี่คนเป็นใครบ้าง ถ้ามันไม่มีการหักประกันสังคมนะครับ ตามกฎหมายนายจ้างก็ผิด เพราะฉะนั้นไม่มีนายจ้างคนไหนเขาอยากจะมา เสี่ยงในเรื่อง เอ่อ แบบนี้ เพราะนั้นเขาก็ต้องหัก ประกันสังคมอยู่แล้ว เพราะนั้นก็ไปคุยอาจจะเปลี่ยนในรูปแบบของสัญญา อาจจะให้เงินเดือนคุณเท่าเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนรูปแบบของสัญญาเป็นสัญญาเป็นการจ้างงานแบบฟรีแลนซ์หรืออย่างอื่นนะครับ ในรูปในรูปแบบนั้น ซึ่ง ซึ่งพอจ้างงานแบบอื่นเนี่ย เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องส่งประกันสังคมให้กับคุณแล้วนะครับ เหมือนเราจ้างฟรีแลนซ์ให้นึกภาพ เราจ้างฟรีแลนซ์ถามว่าทำไม ผมถึงรับทราบรับรู้ในรูปแบบนี้ เพราะผมเนี่ยทำงาน ไม่ได้ทำงานที่เดียวไง ผมก็ทำงานอีกที่หนึ่งที่หนึ่งเขาก็จะให้เป็นเงินเงินเดือนเนี่ยให้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งให้ทุกเดือน ซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้หักประกันสังคมนะ เข้าใจไหม มันก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลย นะครับเพราะว่าเราก็ได้เป็นเงิน รายเดือนแต่เราอยู่ในรูปแบบของฟรีแลนซ์ นะครับฟรีแลนซ์แทน นะมันก็จะมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย นะครับหักหักภาษีนำส่งนะครับ หักภาษีนำส่งไว้ นะแล้วเราก็เขาจะออกเป็นเอกสารเนี่ยเราก็เอาเอกสารไปยื่นภาษีนะครับ ใน ทุกๆปีนะครับในการยื่นภาษี นะลองดูลองให้เขาไปคุยกับนายจ้างดูนะครับ ให้นายจ้างลองหรือ เอช อาร์ ก็ได้นะ ไม่ได้คุยกับนายจ้างโดยตรงหรอกคุยกับ เอช อาร์ ไปปรึกษา เอช อาร์ ดูนะครับไปเล่าให้ฟังถึงประเด็นเนี้ย ว่าเขาพอจะช่วยเราอย่างไงบ้างนะครับ เขาพอจะเปลี่ยนสัญญาให้เป็นในรูปแบบของฟรีแลนซ์ได้ไหมยังคงจ้างเหมือนเดิมเป็นรูปแบบฟรีแลนซ์ จะได้ไม่ต้องส่งประกันสังคมอะไรเงี้ยเราก็ไปเอาใช้สิทธิประกันสังคมเพราะว่า สิทธิประกันสังคมไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีงานทำถึงจะรับได้ไม่ใช่คุณต้องคุณก็แค่ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็คือไม่ส่งมาตราสามสิบสาม มันก็ครบเงื่อนไขเป๊ะพอครบเงื่อนไขปุ๊บคุณได้บำนาญปั๊บนะครับ อ่านะโอเคตอบคำถามกันเพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเลยเดี๋ยวผมมาตอบให้ทุกๆท่านเอง